สวัสดีครับทุกคน Warren นะครับผม ตอนนี้ทุกคนคงทราบนะครับว่าผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่ สิบหก ของสหรัฐก็คือลุงโจไบเดนนะครับ แต่ว่าจะมีใครรู้ไหมครับว่าวิธีการนับคะแนนเขานับเป็นยังไง อย่างผมเนี่ยมาก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมก็เชื่อนะครับว่ามี พี่น้องคนไทยทั้งที่อเมริกาหรือแม้แต่คนที่อยู่ที่เมืองไทยบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาอธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความภายใน ห้า นาทีครับ พร้อมแล้วตามมาเลยครับ นะครับผมจะพูดในส่วนของการเลือกตั้งใหญ่ทั่วไปของอเมริกานะครับ ซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีกำหนดให้การมีการเลือกตั้งทุก สี่ ปี โดยกำหนดให้เป็นวันอังคารหลังวันจันทร์แรกของเดือนพฤศจิกายน ซึ่งปีนี้ตรงวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ โดยที่อเมริกาเนี่ยมีระบบพรรคการเมืองเป็นแบบ สองพรรคหลัก ก็คือพรรค Republican และพรรค Democrat นะครับ ซึ่งการที่มีระบบเป็น สองพรรคการเมืองหลักเนี่ยทำให้ระบบการบริหารประเทศของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ มั่นคงและก็ มีระเบียบนะครับ โดยที่พรรค Republican ตัวแทนของปีนี้ก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ส่วนพรรค Democrat ตัวแทนของพรรคในปีนี้ก็คือลุงโจไบเดนนั่นเองนะครับ โดยที่ที่สหรัฐนะครับ เขาจะมีการกำหนดให้ประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มาจากคะแนนของคณะผู้เลือกตั้ง โดยที่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไปโหวตเนี่ย จะ ไม่ได้เป็นผู้เลือกตัวผู้นำโดยตรง แต่จะเป็นการไปโหวต คนที่เป็นตัวแทนของเขาเพื่อจะไปโหวตตัวประธานาธิบดีอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่ประชาชนทั่วไปที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยเขาเรียกว่า voter นะครับ ส่วนผู้คณะผู้เลือกตั้งเนี่ยเขาเรียกว่า electors และส่วนคณะผู้เลือกตั้งเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่า electoral college นะครับ โดยที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะครับเขาจะมีวิธีการเลือกคนที่เขาชอบอยู่ สอง รูปแบบก็คือ แบบแรกคือการไปกาเลือกที่คูหาส่วนที่บ้านเราทำแบบที่ สอง ก็คือการเลือกโดยทางไปรษณีย์นะครับ ผู้เลือกตั้งหรือ electors นะครับคือเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับ โดยเขาให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนผู้สมัครของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง โดยจำนวนของผู้เลือกตั้งเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด คนทั่วประเทศนะครับ โดยผู้เลือกตั้งในแต่ละรัฐเนี่ยเขาจะมีจำนวนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรในแต่ละรัฐ แล้วก็จำนวนเขต พื้นที่ของแต่ละรัฐนั้นๆนะครับ โดยที่ทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่เป็นผู้เลือกตั้งได้เพียงแค่ครั้งเดียว และจะไม่มีอำนาจทางการเมืองอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรูปแบบนี้นั่นก็หมายความว่าถ้าผู้สมัครจากพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งได้คะแนนมากกว่าอีก ผู้สมัครอีกคนหนึ่ง ถึงต่อให้มากเป็นแสนๆก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีสิทธิ์ชนะการเลือกตั้งนะครับ โดยระบบการเลือกตั้งแบบนี้เขาใช้หลัก uh, winner takes all หรือผู้ชนะกินเรียบนะครับ โดยคะแนนเสียงที่มาจากประชาชนส่วนใหญ่นะครับ เขาจะเรียกว่า popular vote ส่วนคะแนนเสียงที่ตัดสินแพ้ชนะเนี่ย คือคะแนนเสียงของคณะผู้เลือกตั้งของแต่ละรัฐ หรือที่เรียกว่า electoral vote ที่ก่อนหน้านั้นผมผมพูดไปว่า สหรัฐเนี่ยใช้ระบบ winner takes all หรือผู้ชนะกินเรียบ นั่นก็หมายความว่าผู้สมัครคนใดที่ชนะคะแนนคณะผู้เลือกตั้งของรัฐใดรัฐหนึ่งไป เขาก็จะได้รับคะแนนทั้งหมดของรัฐนั้นไปเลยนะครับ งงไหมครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่ารัฐ A เนี่ยมีคะแนนคณะผู้เลือกตั้งทั้งหมด สิบ คนหรือ สิบ คะแนน มีประชาชนออกมาโหวตคะแนนให้พรรคสีฟ้า หกร้อย คน แล้วก็มาโหวตคะแนนให้พรรคสีแดง สี่ร้อย คน เพราะฉะนั้น ในรัฐนี้รัฐ A เนี่ยพรรคสีฟ้าก็ใช้คะแนนคณะผู้เลือกตั้ง สิบ คนหรือ สิบ คะแนนเนี่ยไปทั้งหมดเลย หลังจากนั้นนะครับเมื่อรวมคะแนนคณะผู้เลือกตั้งจากทุกรัฐแล้ว ใครได้คะแนน สองร้อยเจ็ดสิบ คะแนนไปก่อน คนนั้นก็จะจะได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐครับ ถ้าเป็นในรูปแบบนี้ ก็หมายความว่าบางครั้งอ่ะคนที่แพ้การเลือกตั้งเนี่ย ก็อาจจะได้คะแนน popular vote มากกว่าคนที่ชนะการเลือกตั้งก็เป็นได้ครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว ยกตัวอย่างในปีในครั้งที่แล้วในปี สองพัน สองพันสิบหก ครั้งที่ทรัมป์กับฮิลลารีคลินตันตอนนั้นเนี่ยทรัมป์ได้คะแนน popular vote ไปแค่ หกสิบสาม ล้านเสียงประมาณนะฮะ แล้วก็ฮิลลารีคลินตันเนี่ยได้ไปแค่ได้ไปตั้ง หกสิบหก ล้านเสียง แต่ปรากฏว่าทรัมป์เป็นฝ่ายชนะครับ ที่ทรัมป์ชนะในคราวนั้นเพราะว่าเขาได้คะแนนคณะผู้เลือกตั้งไปทั้งหมด สามร้อยหก คะแนนต่อ สองร้อยสามสิบสอง คะแนนครับ ณ วันที่ผมบันทึกคลิปวิดีโอนี้นะครับ เขาก็ได้นับคะแนนทุกรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเป็นที่น่าแปลกใจมากคือคะแนนมันเท่ากับเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว เพียงแต่ว่าคนที่ชนะก็คือเป็นโจไบเดนเขาได้คะแนน สามร้อยหก ต่อ สองร้อยสามสิบสอง คะแนนเหมือนกับเมื่อ สี่ ปีที่แล้วไม่มีผิดเลย โดยที่ถ้าผลเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ คุณโจไบเดนลุงโจไบเดนเนี่ยเขาก็จะเข้าพิธีสาบานตนในเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้า เพื่อจะได้รับการดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนที่ สี่สิบหก อย่างเป็นทางการครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาระที่ผมนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม และยังไงอย่าลืมพบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน Warren ครับผม วันนี้ ผมจะ ไม่ได้เว้ย สวัสดีครับทุกคน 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 วันนี้นะครับผมจะมา โดยกำหนดให้เป็นทุกวัน อังคารแรกของวันจันทร์ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่